เอาไผสิสัมภาษณ์ไผก่อนนี่ <laughs>
ไอ้สนองสัมภาษณ์ผมก่อน
เออเดี๋ยวเขาไปตัดเอาเดี๋ยวเขาสิสัมภาษณ์มือตัว
ครับ เอาจ้องกล้องตัวนี้ก่อน
เออเอาตัวนี้ก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งเพจสนองวรรณสารักลาเงินวันน้ำได้ครับเด้อ มื้อนี้น้องไส้ทั้งสองคนมาหา ได้แก่นิวอันยอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพจ นิวอันยอง
ครับเพจนี้มันย่องแหละครับ
แล้วก็นี่คือเต้ย หยังก่อ
เตะมอนตอนครับผม
เต้ยมันตอน แต่ว่าตอนนี้เพจกับ ตอนเรียบร้อยแล้ว
บินไปแล้ว
ยึดไปเรียบร้อยแล้ว
เศร้าหัวมันบินแล้วพี่น้อง
จักย่ำได้สีได้ขึ้นแต่ว่าของ
ครับผม
บินไปแล้ว
นิวอันยองกะมีอยู่
ครับเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
มาสร้างขึ้นมาใหม่มื้อนี้น้องมาหาผมก็เลยพอดีมีโอกาสได้สอบถามสิถามน้องเรื่องการเรื่องงานนี่แหละ
ครับผม
ว่าพากันมาจังไดมาแบบไหนจังซี่นะ
ครับ
ก็สรุปว่าพากันสอบมา
สอบมาครับสอบมาครับ
สอบมาครับผม
สอบมา
FC มีแต่คนถามมาอันไปแบบผีไปจังไหนจ้าว่าท่านว่าโอ้ย
<laughs>
แบบไหนแบบผีอันไปสอบมา
สอบมาสอบมากับ
ครับ
EPS เท่านี้ล่ะ
เมียนครับผมสอบ E9 เนาะครับ
เออ
ผม
เออ
อันนั้นของไอพี่เลยพี่10เนาะ
พี่10ครับ
ของผมพี่11ครับผม
ครับ
แต่ว่าก็มาหลังกันประมาณ1 ปีบ่
เกือบครับประมาณ
ประมาณ
เกือบ
10
นั้นแหละครับ
ปี
เดือนเนาะ
10 เดือนปีเนื้อครับ
มาอยู่น้ำกัน มาอยู่น้ำกัน
ครับผม
สองคนอยู่น้ำกัน บัดที่นี่มันยากบ่สอบมานี่คนคือถามหลายแต่มันสอบยากบ่
โอ้มันผมว่ามันบ่ยากดอกครับผม
คือว่าได้เท่าใดร้อยเท่าใดก่อน
150
150 คะแนนเด้อว่าธรรมดา
ครับผมได้ 80คะแนนครับ
โอ้ยอาสาจัน
โอ้นี่ได้ 80 คะแนน
บ่ค่อยได้อ่านหนังสือ
<laughs>
บ่ยากปานไหนนะครับถ้าเกิดอ่านหนังสือทุกมื้อนะครับบ่ยากครับ
ครับ มันบ่ยากดอกพี่น้องอันความพยายามบ่เกินใจเฮาดอกครับท้องซุมื้อ
เออ สู่ความพยายามเขาบ่ได้
แม่นครับเอาแบบผมก็ได้ผมมันเอาง่ายๆเลยเบียซิกผมเว้ากับคนในครอบครัวเลย
เออ
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเห็นแม่ก็อันยองอาเซโยเอามาแล้วค่อยเล่าหัวเต๋อหัวเต้นอยู่
อัน <laughs>
<laughs> บอกอีหยัง
นี่สอบมาทั้งสองคนน้องสองคนนี่
ครับ
ครับผม
สอบมา ง
งานเกษตรครับ
เกษตรครับงานเกษตรครับ
านเกษตรมาพากันมาเฮ็ดหยังก่อนซุมื้อนี่มีหยังเนี่ย
ปลูกผักสลัดแน่เนาะ
เออ
ชิคเกอรี่นั่นแหละครับนั่นแหละ
อันผักอีหยังเนาะคือผักอีเลือดบ้านเฮานี่แหม
อาโอกอาโอกครับ
ผมเอิ้นผักอีเลือดล้วนแล้ว
มีอาโอกแล้วก็มีผักกาดขาว
เออเออเออ เออ
มี
คือจังผักกาดกระจ่อนมั้งครับผักกาดดอก
ใช่ใช่ใช่
โอ้
หลายอย่างครับ
อันนั้นเคยเห็นอยู่ในตลาดอยู่อัน
ครับ
เคยเห็นอยู่
เขาเอิ้นอีหยังชีกิมชีอีหยังบ่
ชีกิมชีก็ปลูกครับ
ครับ
สลัดแดงก็ปลูกโอ้ปลูกหลายอย่างถ้าแกปลูกหลายอย่างครับ
มันเป็นส่วนผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮ็ดงานสวนผสม
ครับผม
บัดที่นี่พากันสมัครนี่ค่าสมัครค่าเรียนค่าจนได้มาหลายบัดนี้คำถามนี่คนถามหลายอยู่เด้
โอ
โอ้สมัครนี่800เนาะสมัครตอนสมัครสอบ
้
ก็ประมาณนี้
ครับสมัครสอบ800แล้วก็ตรวจโรคตรวจหยังนี่ก็2,000โอ้สองรอบเลยครับ
โอ้ตรวจสองรอบเลย
ครับตรวจสองรอบในตรวจโรคในสองรอบ ครั้งแรก2,000ครั้งสองก็2,000เป็น4,000 5,000นะครับ
ตั้งแต่ค่าตรวจโรค
ครับอันนี้ค่าตรวจ
โอ
แต่ว่า
้
โรค
ผมสิบอกรวมๆเลยคือของผม
อ่ะรวมเลยอันนี้รวมเลย
คำนวณออกมาว่า ประมาณ7-8 หมื่นพุ่นละครับ อันนี้คือรวมเงิน
ถือมาพร้อม
30,000ถือมาพร้อม
เงินเอามาต้อง30,000เล่นมา
แม่น
แม่นครับคือ
เอามาแลก
แม่นครับเอามาแลกใส่เนาะครับอย่างต่ำๆนะพี่น้อง
แล้วก็เหลือไว้นำเพื่อว่าเวลาสมมุติเขาจะกลับไปพักเขาบ่ต้องแลก
แม่น แม่นครับ
คันแลกเขาเสียเปรียบเขา
แม่นครับ
แม่นครับเสียเปรียบ
อันนี้สำคัญเลยเรื่องเงินนี่อันเงินไทยเจ้าจะแลกเบิดอย่างน้อยๆให้มันเหลืออยู่ในกระเป๋าเฮานี่จะให้ต่ำกว่า5,000
แม่นครับ
แม่น
พอเวลาเฮากลับไปบ้านเฮาบ่ต้องไปเอาเกาหลีไปแลกเป็นเงินไทยอีก
เสียเปรียบเขาอีก
ครับ
เสียเปรียบเบิ
เป็นเงินไทยไป
เด้พี่น้อง
ดปี
เลย
แล้วสิกลับไปพักก็ต้องเอาเงินเกาหลีกลับไปนำจะไปเอาเงินไทยแลกเขามาอีก
ครับ
อืมครับ
นี่ บ่แม่นว่าสิเข้ามาก็เอาเงินไทยแลกเงินเกาหลีเข้ามาอีกอันนี้เสียเปรียบเขาเบิดปีที่จริงคันสิว่าเสียเปรียบก็แม่นมันก็เป็นธุรกิจของเขามันบ่มันก็ธรรมดาแต่ว่า
แม่นครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับนี่
บิดเกตความรู้เลยอันนี้หลายคนกลับไปพร้อมกันก็ยังได้เรียกเขาเรียกออกอยู่นี่อันนี้มันเสียเปรียบเขา
ครับ
ครับเสียเปรียบ
เพราะฉะนั้นนี่เฮาต้องมีเงินไทยเฮาไว้กับเฮาพร้อม
ครับผม
แล้วกลับไปพักก็ต้องเอาเงินเกาหลีกลับไปพร้อม
อื
ครับ
โดยรวมแล้วนี่ค่าใช้จ่ายนี่กับประมาณอยู่ที่7
ม
ถึง 8 หมื่น
แม่นครับ
รวมเบิดแล้วทั้งถือขึ้นมาพร้อม
อ่ะแสนซะ
รวมเลย
ตีแสนซะ
เออตี
บ่เกินตัว
กลมๆเลย
ทั้งค่าเรียนพร้อมวะ
ตรงๆแม่นครับค่าเรียนพร้อม
ครับ
ค่าเครื่องบินค่าเดินทางต่างๆเดินทางลงกรุงเทพด้วย
ค่าเครื่องบินค่าเดินทาง ครับ
นี่ประมาณนี้ก็สิอยู่ประมาณเอาเป็นแสนลงมาไป
โอ้ แสนลงแสนลงครับแสนลง
แม่นครับ แสนถอย
แสนถอย
บ่เกินนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงโควิดเสียค่ากักตัว50,000 60,000 อันนั้นนี่หนักกว่านี้
ว้ายอันนั้นนะครับอันนั้นนะครับ
อันนั้นหนักครับ
มูโตมานี่มันบ่มีโควิดแล้วมันถือว่าโชคดี
แม่นครับบ่ได้
ผมรุดพอดีครับผมรุดพอดี
เออ ช่วงที่นั่นแม่นว่าอันโอ้ยเขาจะพากันเสียคนละ2
ครับ
ล้านค่ากักตัวแสนล้าน4
โอ้
ล้าน 6พุ่นน่ะ
โอ้ยอัศจรรย์
มูโตถือว่าโชคดี
เงืดไหล
โพดโพ่เลย
แล้วก็ช่วงที่ว่าผมสอบมานี่เขายกเลิกอันไอทดสอบฝีมือไหมครับ
นี่ เออทักษะ
เหมือนกันครับ
ตีห
เอออัน
เหมือนกันเลย
ลุยตีหลุย หมู่ผมคอยตีหลุย หลังจากกันพี่11พี่12มานี่หมู่เจ้าเจอเบิด
สอบทั้งเบิด
สอบทั้งเบิดครับสอบทักษะ
แต่ว่าบ่ว่าอุตสาหกรรมบ่ว่า
เกษตร
เกษตรหรือก่อสร้างก็คิดว่าน่าจะได้สอบทักษะกันทั้งนั้น
แม่นครับสอบทักษะครับผม บ่ยากดอกอย่าไปหลงสนเด้อ
เออ
โอ้บอกขวากับไปขวาแล้วจะไปขลาดซ้าย
<laughs>
บ่ได้เด้เจ้าอ่ะ
เนี่ยมันสิมาหนักตรงสัมภาษณ์นี่เนาะเรื่องปฏิบัติบ่น่าจะยากดอกคนไทยเฮาบ่น่ามีปัญหาเรื่อง
แม่นครับ
ครับไม่มีปัญหาหรอก
ปฏิบัติบ่
ย่านตกขมะ
ครับ
เขียนรถเขียนหยังหยังพวกนี้ก็บ่น่ามีปัญหาใส่ห่วงใส่ตัวจิกทงจิกซ้อบ่น่ามีปัญหาแต่ว่ามันสิมางงตรงที่เขาสัมภาษณ์
หาแล้ว อ๋อ อืม แม่นครับ
คันมันสัมภาษณ์ถือกันที่เฮาเรียนมาก็ใครอยู่ กับหนึ่งคือเรื่องสายตาบ่
แม่นครับสายตาเนาะ
สายตาครับสายตาสำคัญครับ
เออนี่สำคัญเลยนี่ตกไปหลายคนแล้วเด้อเรื่องสายตานี่
แม่นครับสาย
สายตาบอดสีสายตาสั้นพวกนี้
ตาบอดสี
อันนี้ให้ระวังจักหน่อย นะผู้ใดบ่มั่นใจว่าเจ้าของบ่เป็นตำรวจโลกผ่านสายตานี่สำคัญ หลายคนแล้ว สอบผ่านแต่ว่าสายตาบ่ผ่าน
โอ้แต่เสียดายเนาะ
เสียดายเสียดายบางคนนึงโอ้ย160พุ่นเนาะ
ไหว
ตาบอดสีเนาะ
โอ
ตรวจบ่ผ่านเนาะทักมาหาเฮาโอ้เฮาก็ว่าคือจะบ่คือแล้วเด้อก็เลยวาจั่งซี้
้
นี่ก็คือประมาณนี้ค่าใช้จ่ายก็ประมาณแสนบาทลง
แม่นครับ
รวมทุกอย่าง
ครับ
มันเสียหลายอย่างคันสิถามว่าอันเสียเท่าใดเท่าใดก็ต้องบอกประมาณนี้แต่มันต้องเสียหลายอย่าง
แม่นครับมันบ่ได้เสียเทีเดียว
มันเป็นค่าจิก
มันยิบย่อยนะ
ยุบยิบยุบยิบอะครับ
ตั้งแต่ค่าเรียน
เรียน
ค่าเรียนค่าสมัครสอบ
ครับ
สอบผ่านแล้วปุ๊บไปตรวจโรค
ครับ
ตรวจโรคแล้วก็คือตะกี้เนี่ยตรวจโรคแล้วเขาต้องลงกรุงเทพเด้เอาเอกสารไปส่งเด้
แม่นครับ
แต่ทุกมื้อนี้บ่แม่นเขาส่งไปบ่
ค่าห้องก็หลายนะครับค่าที่พักเนี่ย
อ๋อบ้านเฮานะบ้านเองน่ะ
ครับ
ไปรายการส่งเอกสารรายงานตัวลงไป
มันเสียหลายอย่าง
ก็ต้องไปเสียนั่นอีกบ่
ตรวจประวัติอีกจริงๆนะครับ
แม่น
เออแม่นแม่น
ครับ
ใครอยู่ตรวจประวัติซุมื้อนี้มันบ่แพงคือตะกี้เออ
การเดินทาง
<laughs> นั่นตะกี้นี่อยากบอกอยู่อัศจรรย์ตาด้วย
ว้าย
หมู่โตบ่ทันสมัยหมู่เฮาหมู่เฮานี่โอ้ยอยากสิบอกอยู่
ครับ
ประสบการณ์หลาย
โอ้ยมันเว้าบ่ได้
บ่เว้าบ่ได้
บ่เว้าบ่ให้เว้าเออเดี๋ยวเขาสิว่าเอกสารอยู่ไสหลักฐานอยู่ไสอีกมันสิยาก
มันสิยากอีกนะ
กันบ่เว้าดีกว่าเออถือว่าโชคดี
มันสิเข้าดากเจ้าของ
เออแล้ว
เขาดิ
เออมาที่นี่มางานเกษตร
ครับ
หม่องอยู่หม่องเซาเป็นไดบัดนี้
โอ้ผมหมองอยู่หมองเซาก็โอเคอยู่แต่ผมหนักใจอยู่หม่องเดียวนี่ล่ะ
เออ
อันส้วมหลุมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยห้าขวบ
ส้วมหลุมนี่แหละ
เออ
เกิดมารุ่นราว20 ปีพี่น้อง ได้ยินแต่ผู้เฒ่าว่าอันสมัยตะกี้แม่ใหญ่ขี้ในป่าละขุดหลุมส้วมขี้เอาว่าซั่นว่าข่อยมาพ้อเกาหลีพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์
โอ้อันนี้แหละเฮาก็มาเห็นครั้งแรกเฮาก็รับบ่ได้คือกันล่ะแต่ว่า
สารพัดขี้
เออแต่ของผู้หญิงกับของผู้ชายสิ
จังครับ
เออ นี่ล่ะหม่องอยู่หม่องเซาก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้ามางานเกษตรก็ส่วนหลายก็จะเจอส้วมหลุมคือเขาว่านี่นะแต่ว่าอย่าให้รีวิวต่อพากันมาเบิ่งกันเอา
ครับ ครับ
ว่ามันเป็นจังได
คันอยากรีวิวไปเบิ่งกันอยู่อัน TikTok
ช่องของ เออของเออ TikTok ของเต้ย
แม่นครับ
เต้ยเดี๋ยวเพิ่นจะรีวิว
เจ้าเห็นเมื่อก่อนนะเป็นโคโลเลยนะอัศจรรย์
โอ้
เงือดหลาย
เออบัดที่นี่เสียค่าห้องบ่บัดนี้
เสียครับ
เออ
โอ้อันนี้เงินเดือนเนาะครับ ผมสิคิดเป็นรวมๆเลยพี่น้อง ก็คือผมได้อันเงินเดือนประมาณล้าน 8เนาะผมมาเนาะ
อันนี้คือเว้าเรื่องค่าแรงจบไปที่ในตรงนี้เลย
ครับ
แม่นครับ 1 ล้าน
เออ ใส่ค่าห้องเลย
ล้าน
8นี่คือเดือนแรก
เออ
ค่าห้องนี่อันเฮ็ดโอทีกับเงินเดือนนี่แยกกันเด้ครับ อันของผมนี่ เดือนแรกนี่ผมเฮ็ดโอได้ 380,000ครับผม
เออ
บาดนี้มาหักค่าห้อง 360,000บาทนี่นะอัศจรรย์
เหลือ 20,000
เหลือ 20,000กว่าวอนพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ย
ได้ค่าโอก็มาให้ค่าห้อง
แม่นครับ
โอ้
มันเสียหม่องเดียวนี่แหละก็คือคัน